มาดูวิธีการปรับระดับตัวนี้นะครับ ปรับฝ้า ก่อนอื่นเราตั้งเลเซอร์ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเราก็วัดไปหาเมนเลยนะครับ อันนี้ 26 เซนหาเมนตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลื่อนตะขอตัวนี้ขึ้นไป แล้วเราก็วัดดูนะครับ ว่าได้ 26 เซนหรือยัง ถ้าไม่ได้ก็เลื่อนลงมาหน่อย ตอนนี้ได้แล้วนะครับ พอได้เสร็จปุ๊บ ตลับเมตรเก็บครับ ใช้ลวดพันหน่อยนะครับ เราเผื่อไว้เพื่อจะไว้พันโครงกันสปริงรูดนะครับ แล้วก็พัน เสร็จแล้วครับ จะประมาณนี้นะครับ